ตามที่ได้มีสื่อสังคมออนไลน์นำเสนอข่าวน้ำขังผ้าใบโครงการก่อสร้างทางยกระดับถนนพระราม 2 ตกใส่รถยนต์บนช่องทางด่วนเลนขวาสุด พื้นที่แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครทำให้กระจกแตกและหลังคายุบเมื่อเวลาประมาณ 19:46 น.ของคืนวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุดค่ะนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้สั่งการด่วนให้กรมทางหลวงลงพื้นที่ทันทีเพื่อตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขเหตุดังกล่าวโดยล่าสุดเช้าวันนี้นะคะดร.มนตรีเดชาสกุลสมรองอธิบดีฝ่ายวิชาการและนายอภิชาติจันทรทรัพย์รองอธิบดีฝ่ายดำเนินงานค่ะพร้อมด้วยทางทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากส่วนกลางและเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงธนบุรีได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งโดยบริเวณดังกล่าวค่ะอยู่ในโครงการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 สายธนบุรีปากท่อถนนพระราม 2 ตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยตอน 1 ที่กม. 12 ทิศทางขาออกพบน้ำขังบริเวณผ้าใบกันวัสดุตกหล่นสำหรับการก่อสร้างคานขวางร่วงลงมาใส่หลังคารถยนต์คันดังกล่าวเนื่องจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องทั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะพร้อมสั่งการให้กับผู้รับจ้างได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายรถคันดังกล่าวนะคะออกจากบริเวณที่เกิดเหตุทันทีและบริหารการจัดการจราจรในพื้นที่ดังกล่าวและก็มีการคืนพื้นผิวการจราจรได้เป็นปกติในช่วงเวลา 21 นาฬิกาของคืนวันเดียวกัน ขณะเดียวกันค่ะหลังจากเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงพร้อมกับผู้รับจ้างได้รีบเดินทางไปพบผู้เสียหายที่สถานีตำรวจพื้นที่แสมดำโดยในเบื้องต้นผู้รับจ้างยินดีพร้อมเยียวยาและชดใช้ค่าเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด สำหรับแนวทางการป้องกันเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำได้มีการสั่งการให้มีการทำการเจาะรูผ้าใบให้ระบายน้ำและใช้เชือกรัดให้แน่นหนายิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยไม่ให้เกิดเหตุเช่นนั้นอีกพร้อมดำเนินการตรวจสอบและปรับปรุงความปลอดภัยในเขตก่อสร้างให้รัดกุมมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะคะทางผู้รับจ้างได้สั่งลงโทษผู้ควบคุมงานและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยให้พักงาน 3 วันโดยไม่ได้รับค่าจ้างและได้เรียกมาเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร นอกจากนี้ค่ะทางกรมทางหลวงได้สั่งการให้ทุกโครงการก่อสร้างได้มีการตรวจสอบผ้าใบที่ใช้คลุมวัสดุก่อสร้างทั้งหมดพร้อมทั้งสั่งการให้หยุดการก่อสร้างต่อจนถึงวันที่ 14 สิงหาคม 2565 เพื่อตรวจสอบมาตรฐานการทำงานและตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียดโดยพิจารณามาตรการเสริมความปลอดภัยในด้านต่างๆก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างต่อไป